หนูอยากรักษาพิธีนี้ไว้ค่ะ เพราะมันทำให้หนูรู้สึกเชื่อมโยงถึงอดีตแล้วก็วัฒนธรรมไทยของเราค่ะ
สำหรับผมนะครับพิธีไหว้ครูคือพิธีที่เราจะระลึกถึงคนที่ให้ความรู้และโอกาสกับเราครับ
การสืบสานพิธีไหว้ครู คือการแสดงความกตัญญูด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่พิธีการทางรูปแบบค่ะ
ไหว้ครูปีนี้หนูตั้งใจทำพานมากเลยค่ะ เพื่อแสดงความเคารพครูและรักครูจริงๆค่ะ
ผมเห็นว่านะครับวันไหว้ครูไม่ใช่แค่ทำตามธรรมเนียม แต่คือการบอกว่าเรารู้คุณค่า และไม่ลืมสิ่งที่ครูสอนครับ
เสียงของคนรุ่นใหม่ คือประกายความหวังที่ยังส่องสว่าง ในวันที่เรายืนอยู่บนรากฐานของอดีต พิธีไหว้ครูคือสายใยแห่งความกตัญญูที่เราขอสืบสานด้วยใจ ที่ใดมีศิษย์ที่นั่นมีครู ที่ใดมีแสงปัญญา ที่นั่นมีใครคนหนึ่งจุดเทียนให้ พิธีไหว้ครูจึงไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่คือคำมั่นจากศิษย์ว่าเราพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะรับแสงแห่งความรู้ เหมือนรุ่นก่อนที่เคยโค้งลงด้วยศรัทธาที่ไม่เคยดับ พานไหว้ครูไม่ได้สวยเพราะดอกไม้ แต่สวยเพราะความหมายแต่ละดอก คือบทเรียนที่วางด้วยหัวใจ หญ้าแพรกเติบโตแม้ถูกเหยียบย่ำ ขอให้เรียนรู้อย่างไม่ย่อท้อ ดอกเข็มแหลมคมเหมือนปัญญา ให้คิดเป็นไม่แค่จำ ดอกมะเขือโน้มก่อนออกผล เตือนให้อ่อนน้อมก่อนเติบโต ข้าวตอกแตกเปลือกเพราะไฟ ดุจวินัยที่กลั่นให้เราดีขึ้น และเหนือสิ่งอื่นใด คือความตั้งใจ แม้ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น แต่มองเห็นได้จากนิ้วมือที่วางดอกไม้ทีละดอก การกราบไม่ได้ลดศักดิ์ศรี แต่มันคือการยอมรับว่าเรามาไกลขนาดนี้ เพราะมีใครสักคนเคยก้มต่ำกว่าเรา คำว่าครูอาจเบาในเสียง แต่ในใจของศิษย์ยังหนักแน่นด้วยคำว่ากตัญญู การสืบสานไม่ใช่แค่ลอกเลียนแบบ แต่คือการเข้าใจคุณค่าและถ่ายทอดต่อด้วยวิธีของเรา เด็กยุคใหม่อาจไม่พูดคำว่ากตัญญูออกมาตรงๆ วิธีเปลี่ยนไป แต่หัวใจยังเหมือนเดิม หัวใจที่ยังโค้งลงต่ำ เมื่อยืนอยู่ต่อหน้าผู้ให้ความรู้ เสียงเพลงพระคุณที่สามอาจเงียบ แต่หัวใจที่รู้คุณไม่เคยเงียบ วันไหว้ครูอาจมีเพียงวันเดียว แต่เรากราบครูได้ทุกวัน แค่เพียงยังเคารพในรากเหง้าของตัวเอง สังคมไทยยังไม่หมดแสง หากคนรุ่นใหม่ยังโค้งให้ผู้ให้ ประเพณีไทยยังไม่เลือนหาย หากหัวใจยังเอ่ยคำว่าครูด้วยความรัก ที่ทำให้เรารู้จักความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง
ประเพณีไหว้ครูเป็นประเพณีที่เด็กไทย ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เป็นประเพณีที่ดีงาม ให้เด็กไทยได้แสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ และวันนี้ ภาคภูมิใจและปลื้มใจที่เด็กไทยของเรายังคงดำรงรักษาในสิ่งที่ดีงามตรงนี้ไว้สืบต่อไป มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่เห็นภาพเด็กไทย ยังตระหนักและเห็นความสำคัญในพิธีไหว้ครู ซึ่งเป็นประเพณีที่ดีงามและดำรงรักษาสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้